กันดารวิถีบทที่ 27 บุตรหญิงของเซโลเฟหัด บุตรหญิงทั้งหลายของเซโลเฟหัดมาเข้าพบ เซโลเฟหัดเป็นบุตรของเฮเฟอร์ ผู้เป็นบุตรของกิเลอาด ผู้เป็นบุตรของมาคี ผู้เป็นบุตรของมนัสเส จากตระกูลของมนัสเสบุตรของโยเซฟ ชื่อบุตรหญิงทั้งหลายของเขาคือ มาลา โนอา ฮกลา มิลคา และทีรซา พวกเขามายืนอยู่ต่อหน้าโมเสสและเอเลอาซาปุโรหิต ต่อหน้าบรรดาผู้นำ และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมดที่ประตูเต็นท์นัดพบ กล่าวว่า พ่อของเราตายในถิ่นทุรกันดาร แต่ท่านไม่ได้อยู่ในกลุ่มชนที่ชุมนุมกันต่อสู้พระยาเวห์ในกลุ่มของโครา ท่านเสียชีวิตเพราะบาปของตน และท่านไม่มีลูกชาย ทำไมจึงลบชื่อพ่อของเราจากตระกูลของท่าน เพราะเหตุที่ท่านไม่มีลูกชาย ขอโปรดให้มรดกแก่เราท่ามกลางพี่น้องของพ่อเราด้วย โมเสสจึงนำเรื่องของพวกเขาทูลเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า บุตรหญิงของเซโลเฟหัดพูดถูกแล้ว เจ้าจงให้กรรมสิทธิ์ที่ดินเป็นมรดกแก่เขาทั้งหลาย ท่ามกลางพี่น้องบิดาของเขา และให้มรดกบิดาของพวกเขาตกทอดมาถึงเขา และเจ้าจงกล่าวกับคนอิสราเอลว่า ถ้าชายคนหนึ่งตายและไม่มีบุตรชาย ก็ให้มรดกของเขาตกทอดไปยังบุตรหญิงของเขา และถ้าเขาไม่มีบุตรหญิง จงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องของเขา และถ้าเขาไม่มีพี่น้อง จงให้มรดกของเขาแก่พี่น้องบิดาของเขา และถ้าบิดาของเขาไม่มีพี่น้อง จงให้มรดกแก่ญาติที่ถัดจากเขาไปในตระกูลของเขา และญาติคนนั้นจะถือกรรมสิทธิ์ ให้เป็นกฎเกณฑ์และกฎหมายแก่ประชาชนอิสราเอล ตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสสไว้ การแต่งตั้งโยชูวาสืบทอดหน้าที่โมเสส พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงขึ้นไปบนภูเขาอาบาริมนี้ แล้วมองดูแผ่นดินซึ่งเรามอบให้แก่คนอิสราเอล และเมื่อเจ้าได้เห็นแล้ว เจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้าด้วย เหมือนอย่างอาโรนพี่ชายของเจ้าที่จากไปนั้น เพราะว่าเจ้าทั้งสองกบฏต่อถ้อยคำของเราในถิ่นทุรกันดารสิน ระหว่างที่ชุมนุมชนมาโต้แย้ง เจ้าไม่ได้ถวายความศักดิ์สิทธิ์แก่เราต่อหน้าเขาทั้งหลายที่น้ำนั้น นี่คือน้ำที่เมรีบาแห่งคาเดชในถิ่นทุรกันดารสิน โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ขอพระยาเวห์พระเจ้าแห่งจิตวิญญาณมนุษย์ทุกคน ทรงแต่งตั้งชายคนหนึ่งให้อยู่เหนือชุมนุมชนนี้ ผู้ซึ่งจะเข้าออกต่อหน้าเขาทั้งหลาย ผู้ซึ่งจะนำพวกเขาเข้าออก เพื่อว่าชุมนุมชนของพระยาเวห์จะไม่เป็นดุจฝูงแกะที่ปราศจากผู้เลี้ยง และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงนำโยชูวาบุตรนูนผู้มีวิญญาณอยู่ในเขามา และจงวางมือของเจ้าบนเขา และให้เขายืนต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด แล้วเจ้าจงกำชับเขาต่อหน้าเขาทั้งหลาย เจ้าจงมอบอำนาจของเจ้าแก่เขา เพื่อให้ชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดเชื่อฟังเขา และเขาจะยืนอยู่ต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต ผู้ซึ่งจะทูลถามเพื่อเขาตามหลักตัดสินของอูริม เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ และเขาทั้งหลายจะออกไป และเข้ามาตามคำของปุโรหิต ทั้งเขาและคนอิสราเอลทั้งหมดกับเขา คือชุมนุมชนทั้งหมด และโมเสสก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาท่าน ท่านจึงนำโยชูวามายืนต่อหน้าเอเลอาซาปุโรหิต และต่อหน้าชุมนุมชนทั้งหมด จากนั้นท่านเอามือวางบนโยชูวา และกำชับเขาตามที่พระยาเวห์ตรัสสั่งผ่านโมเส